โยโยโยบ่ายโมงตรงเจอกับคลึงเน้นทีมเดียวสวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางเจอแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานนะครับ ก่อนอื่นฝาก วี พี เค แอล เอ็น ในช่องคอมเมนต์ครับตอนนี้ฟุตบอลกำลังเข้มข้นครับเอามาถึงค่ำคืนวันเสาร์นะครับคลึงเน้นทีมเดียวพี่เจเลือกเกมเวลาตีสองสี่สิบห้าเนชั่นลีกลีก เอ กลุ่มสามนะครับเยอรมันทีมจ่าฝูงจะเปิดบ้านเจอกับบอสเนียทีมบ๊วยครับเยอรมันมีสิบแต้มจากการชนะสามเสมอหนึ่งเกมล่าสุดเปิดบ้านเบียดชนะเนเธอร์แลนด์มาหนึ่งต่อศูนย์นะครับยูเลียนนาเกลสมันก็จัดเต็มเหมือนกันนะครับประตูโอลิเวอร์เบลมันครับเกมรับก็พวกโจนาธานทารูดิเกอร์โจชัวกิมมิชนะครับตรงกลางโรเบิร์ตอันดิชปาร์เกาโกรสอย่างเงี้ยครับแนวรุกก็มีสอง playmaker นะครับทั้งจามามูเซล่าจากบาเยิร์นแล้วก็ฟอเรนเวียตจากเลเวอร์คูเซนเป็นตัวชูโรงมีซาร์กานาบี้คายฮาแวร์ดด้วยนะครับในขณะที่บอสเนียจมบวยมีแต้มเดียวจากการเสมอหนึ่งแพ้สามเกมล่าสุดก็แพ้คาบ้านในฮังการีมาศูนย์ต่อสองนะครับเซอร์เกย์บาบาเรสกุนซือก็มีนิโคล่าวาเซอร์เป็นประตูนะครับเกมรับเออร์มันบีคาซิกตรงกลางก็ฮาริสฮากิโนวิชกับเบนจามินไทฮิโรวิชนะครับแล้วก็คู่หน้าครับเอดินเชโก้กัปตันทีมเล่นกับเอเดมินเดเมโรวิชครับนัดแรกที่เจอกันเยอรมันบุกชนะ สองหนึ่ง คู่นี้ก่อนเกมเขามองเยอรมันเป็นต่อเยอะมากนะครับแม่ดูแล้วเยอรมันเอาง่ายๆถึงตรงนี้การันตีการเข้ารอบไปแล้วนะครับเพราะว่าเนเธอร์แลนด์กับฮังการีต้องไปตัดแต้มกันเองส่วนบอสเนียเนี่ยเอาง่ายๆถ้าเกมนี้เสมอก็ตกรอบเหมือนกันนะครับดังนั้นดูแล้วเกมน่าจะเปิดแล้วเยอรมันเล่นแบบไร้ความกดดันครับพี่เจตมองว่าอาจจะไปถึงสามประตูได้ไม่ยากด้วยนะครับให้วัดใจเยอรมันครับจะเปิดบ้านยิงขาดถึงสามประตูได้ครับให้เชียร์อินเซเล็กเยอรมันเป็นคลึงเน้นทีมเดียวประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย